สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CryptoBesTa นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยอัปเดตข่าวของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนาะซึ่งทุกคนกำลังจับจ้องไปที่ความสนใจที่ตัว bitcoin เองเนี่ยทำการพลิกกลับมามีสัญญาณซื้อได้สำเร็จนะครับ ก็เรียกได้ว่าจุดที่ทุกคนรอคอยนะก็คือสัญญาณปิดแท่งเขียวของ CDC action zone จุดเขียวออกมาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าตามทางเทคนิคตอนนี้ก็สวยมากนะครับ ราคาก็เบรกนะครับ CDC ก็มาเนาะตัว MACD ก็ตัดขึ้นสูงนะครับ ทรงอะไรก็สวยหมดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็น่าเป็นจุดที่จะซื้อ follow buy ทันทีนะครับ รวมถึงใน ราคาสต็อกนะครับของอเมริกาคืนนี้ก็ออกมาเขียวสดใสนะดูดีมากเลยนะครับ รวมถึงยังมีข่าวดีแปลกๆอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือผมก็ค่อนข้างงงกับไอ้เจ้ารัสเซียมากเลยนะครับ ก็คือแบงก์ชาติรัสเซียกับรัฐบาลเขา ไม่ได้คุยกันก่อนเลยยังไงครับ ผมค่อนข้างงงมากเลยในขณะที่ ตอนนี้ก็บอกว่า จะเรียกว่าจะให้ตัวคริปโตเคอเรนซีเป็นเงินตราที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ผมก็ ค่อนข้างงงพอสมควรนะครับ ว่าอ่านเกมไม่ถูกจริงๆนะครับ ว่ารัสเซียคิดอะไรอยู่นะครับ ไม่สามารถเข้าใจได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตลาดโดยภาพรวมนะครับ ก็เรียกว่าดูดีนะมีข่าวดีมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเมื่อวานก็มีข่าว Binance กับ Blackpink มีข่าวของตัว Microsoft จะทำเกม NFT ไปจับมือกับ GameStop อะไรอย่างนี้นะครับ คืออุตสาหกรรมดูดีหมดนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนะครับ ประเด็นตอนเนี้ยถ้าเราไม่ได้ดูในทางเทคนิคหรือดูข่าวเนาะแต่ว่าเรามาจับตามองในภาพรวมของตลาดการเงินนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ตลาดการเงินเนี่ยนะครับมันมีตัวเลขอีกตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวผลตอบแทนธนบัตรรัฐบาล 10 ปีของสหรัฐเนี่ยซึ่งตอนนี้ ทำ new high ไปแล้วนะครับทำ new high ในรอบเนี่ยโอ้โหเกือบก็เรียกว่าเกือบปีนะครับ ทำ new high ไปในรอบเกือบปีเลยทีเดียวนะครับนะ แล้วก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นอีกนะครับ ก็คือทาง Goldman Sachs เองเนี่ยก็ได้ออกมาทำนายนะครับว่าผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีนะครับ ก็คือปีนี้ end year เนี่ยนะครับ 2022 จะเป็น 2.25 แล้วก็ในปี 2023 จะเป็น 2.45 ก็คือจะ higher high ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ก็เรียกได้ว่าผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้สูงแหละนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ เฟดมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ มันก็จะส่งผลให้ ผลตอบแทนรัฐบาลมันสูงขึ้นตามการ forecast นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละมันเป็นปัจจัยลบ negative สำหรับตลาด crypto เนาะซึ่งอันเนี้ยทำให้ผมรู้สึกค่อนข้างกังวล ในสัญญาณซื้อรอบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ แม้ว่าสัญญาณซื้อจะมาในวันที่ 8 นะครับ จริงๆก็คือต้องซื้อวันที่9เนาะเพราะมันปิดแท่งของวันที่ 8 นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูตัว calendar เนาะเราก็จะเห็นว่าในวันที่ 10นะคือวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ตัวก็จะมีการประกาศค่า CPI คือค่าเงินเฟ้ออ่ะซึ่ง ประเด็นคือมันสูงมากนะครับ ก็คือเขาคาดการณ์ว่ามันจะสูงถึง 7.3% นะครับ จากคราวก่อนที่ประกาศตัวเลขมา 7 นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนะครับ ตัวเลขระดับนี้เป็นตัวเลขที่รับรองว่าเฟดไม่พอใจแน่นอนนะครับ เขาจะต้อง ออกมาตรการอะไรบางอย่าง ซึ่งพรุ่งนี้มันอาจจะยังไม่มีผลอะไรนะครับ ตลาดก็อาจจะยังเขียวสดใสอยู่ เพราะว่า ตัวเลข 7.3 แต่เฟดก็ยังไม่พูดอะไรถูกไหมครับ เพราะว่ายังไม่ถึงรอบของเฟดนะครับ แต่ประเด็นก็คือเฟด minute จะมาในประมาณสัปดาห์หน้า วันที่ผมพอจะทราบประมาณ 17 แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ารายงานผลการประชุมเนี่ยมันออกมาค่อนข้างตึงเครียดเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า น่าจะมีการทดสอบแนวรับอะไรบางอย่าง ซึ่งแนวรับที่ผมมองทดสอบก็คือที่ประมาณ 42,000 นะครับ แนวรับเนาะ มีการทดสอบแถวๆ 42,000 นั่นแหละนะครับ ซึ่ง ประเด็นก็คือตอนนี้ก็คือถ้าใครเนี่ยนะครับกลยุทธ์ตอนนี้ถ้าใครจะซื้อ buy follow เนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างพิสูจน์มาค่อนข้างหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าจุดแท่งเขียวเนี่ยแล้วก็มันไหลไปเลยนะครับ ถ้าเกิดดูจาก ทรงแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดเข้าด้วยทางเทคนิคอะไรนะครับ สมมติว่าเข้าด้วยทางเทคนิคของ CDC Zone เนี่ยสัญญาณซื้อเขียวถ้า มันปิดแท่งแดงก็อย่าลืมคัดออกด้วยนะครับ เพราะว่า งานนี้ต้องบอกว่าปีนี้ผมคิดว่าค่อนข้างเป็นปีที่ค่อนข้างลำบากนะครับผมมองเชิงเป็น ค่อนข้างเป็นไบโพล่านะครับ <laughs> คือผม มองตลาดค่อนข้าง เรียกได้ว่า คาดการณ์ยากนะครับ คาดการณ์ยากในท่ามกลางที่มีตัวแปรหลายๆตัวนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลสั้นๆให้ฟังเนาะก็ว่ามันมีจุดซื้อแล้วล่ะนะครับ ก็เรียกว่าผมก็หยอดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามเหมือนกัน แต่ก็ถ้าเกิดมันจุดแดงออกมา ถ้าเป็นเทรดนะ มันก็ต้องตาม ก็ต้องเข้าด้วยสัญญาณแล้วก็ออกด้วยสัญญาณนั้นนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาจับตามอง เงินเฟ้อกันว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับ ก็ พรุ่งนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว Fed Minute ออกมานะครับ ก็เรียกได้ว่า น่าจะต้องผมเชื่อว่าน่าต้องมีแรงเทขายแหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ ก็เรียกได้ว่าอ่ะก็ขอให้ เป็นไปตามกลยุทธ์เนาะใครเข้าด้วยเทคนิคอะไรก็อย่าลืมออกด้วยเทคนิคนั้นนะครับ ก็สำหรับเรื่องข้อมูลอื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็ถ้าข้อมูลอื่นๆเนาะก็ ยังไม่มีอัปเดตอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นข่าวฝั่ง near หรือว่าฝั่ง KUB เองนะครับ ก็ยังเงียบๆอยู่นะข้อมูลยังออกมาไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ